บุญกับคุณสุภาพ คุณสุภาพ บัว บัวชื่อหรือว่าบัวอินเนาะ พร้อมครอบครัวมาจากสมุทรสาคร บริจาค 100 บาทนะครับ บัวอินนะครับ ขออภัยนะครับทุกคน จ้า ขอบคุณครับ ครับผม อนุโมทนาบุญกับคุณสุเทพ คุณสังวาล บุญสุด พร้อมครอบครัวนะครับ
ฮัลโหล น้องยิม
สร้างสะพานบุญจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ บริจาคสร้างสะพานบุญ 100 บาท สาธุครับ จ้า เดี๋ยวเรามีอะไรเรื่องพี่น้องเด้อ เป็นผู้เป็นกุศลสร้างสะพานบุญ อนุโมทนาบุญครับ
โย โย โย
แก้วแปลง ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ เพราะครอบครัวมาจากอำนาจเจริญ 20 บาท สาธุ อนุโมทนาบุญกับคุณฤทธิรน แก้วแสน พร้อมครอบครัวมาจากลืออำนาจ อำนาจเจริญ 20 บาท อนุโมทนาบุญกับคุณละออง พรหมศักดิ์ศรี พร้อมครอบครัวมาจากโพนนาแก้ว สกลนคร 100 บาท คุณพัฒนา แสงกล้า พร้อมครอบครัวจากเมยวดี ร้อยเอ็ด 100 บาท เชิญจ้า อนุโมทนาบุญกับนางสาวรุ่งอรุณ สุขมา พร้อมครอบครัวจากเดชอุดม อุบลราชธานี 100 บาท เชิญค่ะ เชิญค่ะ อนุโมทนาบุญกับนายอ่อน ที่ประคุณ พร้อมครอบครัว